เคยสอบมาแล้วประมาณ 3 รอบค่ะ แต่ว่าคะแนนเนี่ยมันก็ออกมาแบบสำหรับหนูมันยังไม่พอนะคะ เพราะว่าคณะที่หนูอยากจะเข้าเนี่ยมีคะแนนแล้วก็การแข่งขันเนี่ยแบบสูงมาก พอเรียนเสร็จปุ๊บเนี่ยหนูสอบได้ 790 ค่ะ รู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยมัน improve ขึ้นเยอะเลย สามารถแบบ adapt กับโจทย์แบบเดียวกันที่อาจจะเลขไม่เหมือนกันต่างกันนิดหน่อยได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพายนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ม.6 สาธิตจุฬาฝ่ายมัธยมค่ะ โรงเรียน SAT Math นะคะที่ Big SAT สอบได้ 790 ค่ะ ก็เอาไปยื่น BBA จุฬาค่ะ เขาจะแบบ require แค่ 1,270 นะคะ แต่ว่าโอกาสน้อยมาก ถ้าสมมติแบบ เฮ้ย เอาคะแนน 1,270 ไปยื่นแล้วมันจะติดนะคะ เพราะว่าแต่ละปีเนี่ย minimum ของคะแนนที่สอบติดรอบแรกเนี่ยแบบสูงมาก สัดส่วนคะแนน SAT Math เป็นส่วนที่สำคัญมาก ก่อนที่หนูจะมาเรียนนะคะ ก็เคยสอบมาแล้ว สอบมาประมาณ 3 รอบค่ะ แต่ว่าคะแนนเนี่ยมันก็ออกมาแบบสำหรับหนูมันก็อาจจะแบบยังไม่พอนะคะ เพราะว่าคณะที่หนูอยากจะเข้าเนี่ยมีคะแนนแล้วก็การแข่งขันเนี่ยแบบสูงมาก คณิตศาสตร์ที่หนูเคยเรียนมากับคณิตศาสตร์ในของ SAT Math อะค่ะ มันไม่เหมือนกันเลย ทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมโจทย์มันดูง่ายกว่าที่แบบเราเคยเรียน ซึ่งหนูก็เป็นหนึ่งในนั้น พอมาทำจริงๆ ก็รู้สึกว่ามันอาศัยเทคนิคที่แบบไม่ได้เรียนมาเลย มันต้องเกิดจากการฝึกฝนนะคะ บางข้อที่แบบฝึกทำเองแล้วมันทำไมมันดูคิดแบบนานจังเลย มันไม่ควร take time ขนาดนี้อะตอนนั้นคะแนนออกมาแล้วมันก็ยังไม่ถึงเป้าหมายที่หนูตั้งไว้สักที คุณแม่ก็เลยแนะนำว่าลองแบบสอบถาม Westminster หนูเนี่ยเคยเรียนกับที่ Westminster มาอยู่แล้วในส่วนของ IELTS นะคะ ซึ่งก็สอบได้ 7.0 นะคะ แล้วหนูก็เลยทักมาถาม แล้วพี่เขาก็แนะนำเป็นคอร์สตัว Big SAT นี่เลย เป็นคอร์สที่เรียน intensive มาก ๆ ได้ทำโจทย์เยอะ Westminster ก็แหมทุกคนก็รู้กันแบบน่าเชื่อถืออยู่ขนาดนี้แล้ว หนูก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมาเรียนคอร์สเนี้ยมันน่าจะแบบช่วยในส่วนนี้ได้ คลาสที่หนูเรียนนะคะมันเป็นคลาสที่ค่อนข้างเล็ก เรียนไปเรียนมากลายเป็นว่าเฮ้ยหนูชอบมากเลย เพราะว่าคุณครูเขาแบบได้ดูแลทั่วถึงทุกคนเลยอะค่ะ กระตุ้นนักเรียนแล้วก็เพื่อนๆน้องๆทุกคนเลยเวลาแบบเฮ้ยข้อนี้ทำยังไงทำยังไงหนูรู้สึกว่ามันดีมากต้องแบบรู้ตัวมีสติอยู่ตลอดเวลาเพราะแบบอยู่ๆเขาอาจจะถามก็ได้ว่าข้อนี้ทำยังไงอะไรเงี้ยแล้วหนูรู้สึกว่าข้อดีของการเป็นกลุ่มเล็กคือเราสามารถแบบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้อะค่ะ อย่างโจทย์มันมีเยอะมากๆ แล้วข้อหนึงเนี่ยมันอาจจะใช้วิธีแก้ได้มากกว่าหนึ่งวิธี มีโอกาสได้แบบคุยกันว่าคนนี้ทำยังไง คนนั้นทำยังไง มันจะได้แบบเอาวิธีเนี้ยไปใช้ คุณครูเนี่ยสอนได้แบบเข้าใจแล้วก็ intense มากๆในแต่ละบทเรียน เขาอธิบายทุกข้อแล้วก็อย่างละเอียดด้วยค่ะ เอาจริงๆ หนูแบบประทับใจคอร์สนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าโจทย์เนี่ยคือยากสมชื่อคอร์ส พอเรียนเสร็จปุ๊บเนี่ยหนูรู้สึกได้เลยว่าพอไปทำ SAT Math ในข้อที่หนูเคยทำไม่ได้หรือทำได้ช้าเนี่ย เฮ้ยมัน improve ขึ้นเยอะเลย ทางวิธีคิดหนูจะแบบ อ๋อ มันทำอย่างนี้อย่างนี้นะหรือแล้วก็ไปสามารถแบบ adapt กับโจทย์แบบเดียวกันที่อาจจะเลขไม่เหมือนกันต่างกันนิดหน่อยได้ค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเลยก็คือเรื่องการกดเครื่องคิดเลขอะค่ะ ครูเขาจะสอนวิธีการใช้ทั้ง Desmos ตัวที่เป็นแบบเครื่องคิดเลขที่อยู่ในรูปแบบออนไลน์อะค่ะ แล้วก็ทั้งเครื่องคิดเลขคิดมือจริงๆ หนูรู้สึกว่าส่วนนี้หนู improve ขึ้นเยอะเลยค่ะสำหรับใครเพื่อนๆน้องๆนะคะ ที่สนใจอัพคะแนน SAT Math รู้สึกว่าเป็นคอร์สที่แบบโอเคมากๆตัดสินใจไม่ผิดที่ลง เพราะว่าเป็นคอร์สที่แบบเขาจะลง intense มากๆ ในแต่ละ chapter ในแต่ละบทอะค่ะ แบบครอบคลุมทุกบทเลย Big SAT เนี่ยเขามีโจทย์ให้เยอะมากๆ แล้วก็ที่สำคัญคือแบบยากมากๆ ใครที่อยากอัพให้แบบเฮ้ยมันได้เยอะกว่านี้ก็มาลงเลยค่ะ เห็นผลแน่นอน